ใส่ไปแล้วมันจะได้
ซื้อดอกไม้ก่อน
แบงค์ย่อยเริ่มหมดแล้ว โอเคไม่ต้องนับ
ใช่ ไปไหมเราไปข้างนอกกันเถอะ วิดา
ในห้องน้ำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้าพ่อ พระเจ้าตากสิน
เจ้า
พระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
มาสักการะค่ะ มาสักการะบูชานะคะ มาขอพร
ศาลเจ้าพ่อตากนะคะ ศาลเจ้าพ่อตากสินนะคะ ตอนนี้เรามาที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ วงเล็บพลอยแดงนะคะ เรามาไหว้พระเจ้าตากสินนะคะ อ๋อ ดูแลคุณพ่อ เราจะไปที่รถกันแล้วนะ เราอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ค่ายเจ้าตากสินมหาราชพลอยแดง เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ อันนี้เรามากับเพื่อนๆเพื่อนๆ รู้สึกห้องตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าประวัติ เป็นห้องสวยดีเหมือนกัน มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ อันนี้เป็นบ้านเหมือนกับทำเหมือนบ้านโบราณสมัยก่อน เข้าไปดูหน่อยดีกว่า ต้นใหญ่มาก อันนี้ที่เรามาอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะเขามีวงเล็บว่าพลอยแดง วงเล็บว่าพลอยแดงนี่พลอยแดงคืออะไรน้องน้อยพอทราบไหม
แดงงาม
ฮะ พลอยแดงนี่คืออะไรน้องน้อย เขามีวงเล็บว่าพลอยแดงอ่ะ
พลอยแดง
เขาที่เนี่ยที่เรามาเขาเรียกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็วงเล็บว่าพลอยแดง เราไม่รู้ความหมาย
มีกำแพง มีกำแพงทิ้ง บอกว่าที่บ้านเราไม่มีพระแล้ว เอาไปให้ตาย
เรา